กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะวันนี้ผมจะมา cast เกม PUBG Mobile นะครับ จะมาเล่น ไอ้คมคม คมคม ตัวนะหมดนะฮะ
تعال تعال بوشنكي.
เราจะไม่ตามเพื่อนนะครับ เราจะลงแถวๆนี้นะ ไม่ตามเพื่อนนะมีคนตามไหม ของค่อนข้างโอเคนะ ข้างดีเลยนะครับเพื่อนตัวตายนะ ของค่อนข้างโอเคนะ ลงมา จุด แถวนี้โอเคนะครับ ของครบ ลูกเขียว ลูกเขียวมาก่อนนะ ได้ของค่อนข้างดีนะ ปืนจริงนะ ปืนเลยวะ กระสุนควัน กูจะเอามาทำไมวะ เป็นดิ กระสุน โอเค จะเอามาทำไมนี่นะกระเป๋ากระสุนควัน มาวะ ไงดี เปลี่ยนนะ ของครบนะ ค่อนข้างครบนะครับจักรยานสีแดง เลเซอร์ออกครับ ไม่ต้องการเลเซอร์นะ ค่อนข้างครบนะ ยิมดิ่งมากันมาจากทางนี้นะครับ ไม่มีจุดหมายอื่นนะครับ เอ๊ะมาแล้ว เห็นนะเมื่อกี้ นะเมื่อกี้เห็นหัวมันเมื่อกี้ เห็นหัวมันเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้ อยู่ไหนของมันวะ เห็นหัวมันเมื่อกี้นะครับ ชิด ไงดีเข้าวันนี้ก่อน รอ นะเห็นไหม เก็บเลย What the หิวเลย เมื่อกี้เราเห็นหัวมันอยู่นะเมื่อกี้ ไปไหนวะ เก็บ กล่อง เปิดควัน หรือหลอนไปเองวะเราอาจจะหลอนไปเองก็ได้นะ จะไม่มีอะไรก็ได้มั้ง อาจจะหลอนไปเองก็ได้ ตัวหลอนไปเองหรือเปล่าวะ ปิด ตัวที่เสียงมันพันผ้าวะ ได้ยินเสียงคนพันผ้านะ หลอนไปเองหลอนไปเองได้ยินเสียงเท้านะครับได้ยินเสียงเท้ามา แล้วเหยื่อเรา เหยื่อได้ยินเหยื่อเรามาแล้วนะครับ มีเพื่อนมาไหมมา เพื่อนมาไหม สวยเพื่อน เราได้เหยื่อนะ เชื่อ มาตัวหนึ่งนะ จะเปลี่ยนบ้านอยู่นะครับ จีมันก็หัวร้อน หัวร้อน จะเปลี่ยนบ้านอยู่นะครับ เอ้ยได้อีดีด้วย สวยแบบนี้ สวยหน่อย ไปดูหน้าครบหน่อย เหยื่อเราคนหนึ่งแล้วนะครับ คนมันมาแล้ว เห็นเหยื่อเรามาคนนึงแล้วนะครับ สวย มีเพื่อนไหมวะ ยิงกันภายนอกว่ะ เราเก็บงานเราเก็บงาน เราเก็บงานนะครับ เสียงรถเสียงรถ ผมว่าน่าจะได้เปลี่ยนปืนละ เปลี่ยนครับ เราน่าจะได้เปลี่ยนปืนนะครับเป็น ลูกนี้แทนแล้วก็ เก็บ เพียงพอ ใช้ตัวไหนวะ ทิ้ง ที่เพียงพอ ยิงใครวะ ยิงใครอยู่วงนอกวะ เราจะไปก่อนนะครับ เราจะใช้เครื่อง AED นะ มันจะตามมาซ้ำศพผมไหม เมื่อกี้มันยิงผมมาจากข้างบนนะครับ ซึ่งมันไม่รู้นะครับว่าผมมี AED นะ โอเค โคตรลำบากอะ
Awesome. Please recall me.
ไม่ข้ามทวีป นะ
Got it.
จะมาซ้ำศพผมไหม มันว่ามันขึ้นคิวมันต้อง เอามาซ้ำศพผมแน่เลย ต้องดำน้ำไปนะครับ ต้องดำน้ำซะก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันวันที่ มีชัย เกินครึ่งนะ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันพี่น้อง ค่อยมาเจอกันครับ เรา ตามที่คลิปชายแดนก่อนนะครับ
Please recall me.
ว่าตัวตายผมว่าแต่ว่าดูจากขนมที่ตาเตรียมมาเยอะอยู่ น่าจะไม่ตายนะครับ ว่าผมน่าจะทัน ก็ไอหมอนั่นไม่น่าจะตามผมมาล้างแค้นผมมาถึง ตอนมาผมจะยิงหัวมันเลย ต้องวิ่งก่อนนะครับ เราได้นะฮะ เราน่าจะได้อยู่นะ ถึงเวลาแล้วนะ จะต้องหาสิ่งของนะ ชั่วโมงกว่านะ กุญแจห้องอะไร มาเปิดอะไรของคน เราจะต้องหารถไปนะ ส่งนะ เปิดโกดังนะ จะไม่เปิดอ่ะ ไม่นะ ไม่เปิด ใกล้เขตสุดท้ายแล้ว เราจะไม่ทำนะครับ เราจะไปแก้แค้นให้หมอที่ยิงเรานะ คุณเตรียมตัวเลย ยิงผมอะ ขึ้นไป ไปบ้านนะ นี่เราจะทิ้งรถจักรยานทันทีนะ ขึ้นบ้านไปรูทของนะครับ มารูทของที่นี่นะ โอเค ของลิมิเต็ดเลยนะเนี่ย โคตรเลยนะ โคตรลิมิเต็ดครับ ปืนดีๆ เอามาใช้ทั้งนั้นครับ โอเค ผมไม่ไปนะ จะสอนที่หน้าอีก เอ๊ะ นะครับ มันจะมาดูชาร์จผมนะ น่ามั้ง เมื่อกี้ผมเห็นมันนะ ไปละ ไปถึงตรงไหน โอ้โห ตัวไตวง ไกลวงตลอดเลย ไกลวงตลอดเลยนะ คูณสองไปใส่แทนแล้วกัน ผมไกลของอันนี้ตลอดเลยนะ ขี่ไปมันจะอันนี้ไหมวะ ที่เราเตรียมมาก็พอได้ จะไปจุดนัดพบกับเพื่อนนะครับ จุดนัดพบกับเพื่อนนะถ้าเจอรถที่ไหนเราก็จะรู้รถที่นั่นนะ จะวิ่งไปหาเพื่อนนะ นี่นะ มีต้า ใช่นะครับ โอเคเหลือ5คนละเหลืออะไรวะ เหลือ4เหลือติ๊กตี้หนึ่ง จะมาพักคอยบ้านนี้ก่อนนะฮะ พักคอยบ้านนี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมเกียร์รถมาแล้วเราจะ พักคอยบ้านนี้เพื่อรูทของแล้วก็ เตรียมตัวไปบวกนะ อันทะพานนี้มันลดแรงรีคอยได้ไหม ครับมีอีก3คนนะครับ เราไปยิงตรง airdrop ดีกว่า ซุ่มตรง airdrop นะครับ เพื่อนของกูนี่แหละที่ตาย ใช่ได้ไหมรถจักรยานอะ เราจะไปตรง airdrop นะข้างบนนะครับ ซึ่งเพื่อนเราจะนำหน้าเราไปก่อนนะครับ ตัวส่งแล้วเพื่อนจะนำหน้าเราไปก่อนนะ มันจะตามไปรับเราอะ ส่งแล้วมันไม่น่าจะมารับเรานะครับ ไปก่อนเพื่อนนะ มีเพื่อนดีๆทั้งนั้น รอละทันทันทัน อย่ารอใจอย่ารอใจอย่ารอใจ ทันนะครับ ตอนนะครับทุกคน เราจะวิ่งอ้อมไปนะ ซึ่งผมจะไม่3 รุม 1นะผมจะ ไปตรงที่ นี่นะ จะอ้อมไปนะครับ เราจะไปตรง airdrop นะถ้ามีคนไปเราจะได้ นะ หลังคานะครับ เช เห็นไหมวะ ผมไปทุกคน ว่ามันเห็นผมแน่เลย ว่า ปิดดีกว่า ใช่ไหม ใช่ไหมวะ กดดิ ใช่แล้วมันฆ่าให้ฆ่านี่งั้น ฆ่านี่งั้นมันฆ่านี่ มันฆ่ากันเองก่อนนะครับค่อยไปชาร์จมัน ตัวนึงมันอยู่ข้างบนนะ บอกเลยว่าหลังคาวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้วนี่นะ เข้าบ้านนั้นได้เลย รู้เราก็จบเลย เข้าบ้านนั้นให้ได้แค่นั้น เฮ้ยเฮ้ย เฉย เฉยยิงจากไหนวะ เฉย เพื่อนผมซุ่มนะ 2-1 นะครับ อีกตีหนึ่ง เพื่อนผมเข้าในวงก่อนนะ ถือว่ามา safe zone อยู่ โอเค วงบีบแล้วนะครับ วงบีบแล้วนะ เพื่อนเราจะวิ่งไปแล้วนะ เฮ้ย โอ้มันขี่หมีมา เฮ้ยทำอะไรให้เพื่อนทำอะไรเฮ้ย ไปดิ เด็กมันไม่ดีหรือเปล่าวะ เด็กปิงจัดว่ะ มันจะเล่นแปลว่ามันจะเล่นในวงเลยนะ มันจะเอาในวงเลยนะ
Excellent work.
แต่ว่าเจ้าหมอนี่มันจะเล่นในวงนะครับเน็ตมัน โอ้โหเน็ตมันปิงขนาดนี้นะ ผมมีหน้าเลย โดนหลอยดากนะครับ จะเล่นแบบโค้งใน ไปอยู่ที่ดีๆเลยเพื่อน สู้ๆครับ สู้ เดี๋ยวพี่มอบอันนี้ให้อีก มอบให้อีกอันหนึ่งอัน สวย รอมันมารอเพื่อนมา สวยสวยครับสวยสวยสวย สวยเยี่ยมบอล สวย รอเพื่อนมาครับรอเพื่อนมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมี AED เหรอ มันมี3ตี้ป่ะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยเด้อไปก่อนบ๊ายบาย